ผู้ดีอาจหลัก
สวัสดีครับ
ได้เงินมาสิบบาทมาบูชาธรรมในลำมหาศาลรอได้ขาดข้องธรรม ขอพลาน้ำยะโคพุทธ
ตอนนี้หลวงพี่ก็มา มางานบุญเดือนสี่วัดวัดบ้านอ้อ นะวัดบ้านอ้อเขต เขต
โมทนาเด้อพอแดงแม่สั่น
เขตจังหวัดร้อยเอ็ดอำเภออำเภอจังหารนะอำเภอจังหาร
ผู้ดีอาจลาเป็นเงินหาบาทมาบูชาธรรมในลำมหาศาลรอได้ขาดสุขภาพแข็งแรงขอให้ร่ำร่ำรวยรวยเด้อแม่เด้อสุดที่นังวัตเมธานังนิพพานังปรมังสุขังสาธุ
พา ญาซาโด่ง มางาน บุญมหาชาติบุญเดือนสี่ วัดบ้านหนองอ้อนะ
ที่จับกันบ้านพาลานะครับ ถ้าท่านพร้อมแล้วหรือได้นำมาแล้วจะได้ก็ขอให้มาแจ้งด้วยนะครับขอ
โมทนาเด้
แจ้งไปหา
อคุณปฐมพงศ์
อาเมสำนีวันชังพ่อนะครับ
คุณ จิรัชยา
เจ้าบ้านพาลานะครับเป็นผู้ชก
จิรัชยา เพ่งก่อพาน
อาชื่อชกผมนะครับก็ขอ
ผู้ดีอาจลาดได้เงินสิบบาทมาบูชาธรรมได้รับมาศาสตร์บอได้ขาดสิบล้าน
ให้ใจกันเด้อถ้าว่าท่านใจกันเนาะพอช่องที่ไว้อยู่นะครับก็ได้ไปได้บ้าน
ขอให้ครอบครัว
ให้แม่ สำลีวันชังพ่อได้รับทราบนะครับเป็นบ้านพระราชที่เดินทางมาแล้วนะครับ
คุณปฐมพงศ์คุณจิรัชยาโยดีมีแห้งมีความสุขความเจริญให้มีเงินแสนเงินล้านถือหวยด้วยเบอร์ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเด้อสุขที่นางวัตเมธานังนิพพานังปรมังสุขังสาธุ
โอ้ยมื่น
โมทนาเด้อคุณ บุญชนาคุณจิตผู้มีใจใจสภาอาบหลากในเงินมาสิบบาทมาโมทนาธรรมในรับมาศาสตร์รอยขาดความวน ขอพลาพระผู้พุทเทศขอให้คน เรื่องหายเตาหลังสุขีนังพุทธเมธานังนิพพานังปรมังสุขังสาธุ
แม่เพิ่น ทำไมวะ
โมทนาเด้อ นางสาวเกียบบุญมาทนพร้อมลูกพร้อมเต้าพร้อมเขาพร้อมของ มั่วค่อยพร้อมมอเตอร์ไซค์ปิกอัพ เพียงเดินเงินมายี่สิบบาทมาบูชาธรรมในละมาศาสตร์บริขาดบอเอิง เงินยี่สิบบาทนี่ มีความปรารถนาอยากให้สุขภาพแข็งแรงอยากให้ครอบครัวอยู่ดีมีแห้งอยากให้มีเงินแสนเงินล้านเงินหมื่นสุขที่นังวัฒเมธานังเนพานังปรมังสุขังสาธุ
ขึ้นอยู่บนนั้น ได้สร้างได้เลย
โมทนาเด้อพอนิคมเมสายทาน นั่งประเทศผู้ดีอาจดาบเงินหาบาทมาดูพระธรรมในวัดมหาศาสตร์บริษัทข้อธรรม ขอพลาน้ำยะผู้โพธิขอให้คนเว้นให้เจ้าหลังพุทธินังวัฒเมธานังนิพพานังปรมังสุขังสาธุ
เอา
เอาพี่น้องครับผู้ใดถือบ้านพาไม่เด้อการเทศออกมานะครับ เพื่อเพื่อที่ได้ไปเทศผู้หลายบ้าน เออ
และเสียเหลือง ไปวันเรื่องตอนนั้นตัวนั้นสังแห่งพระมันติปาสา สลาติดามหาเวท มาปัจจยาได้ให้มาว่าเมื่อยังวัดแต่อัน ที่อันไปหาผู้ไม่มามันตัววันตัวประการนั้นสมดังว่า
พี่น้องเด้อออกมาแถมสมภาพมากันนะครับเด้อ ตอนนี้ก็ พระสงฆ์พระเจ้าเพิ่นก็อยู่หลายรูปหลายองค์ ออกมาแถมสมภารออกมาโมทนารับกัน
งามงามงามมากๆเลย <laughs>
โมทนาเด้อ นายบัณฑิตนั่นประเพชรคนผู้ดีอาจหลากได้เงินมาโมทนาธรรมในลำมาศาสตร์บริขาดตอนบุญ เงินหาบาทนี้ปรารถนาให้อยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรง ให้ร่ำให้รวยให้หายป่วยหายเจ็บหายจนสุขีนังพุทธเมธานังนิพพานังปรมังสุขังสาธุ
นั้นกันของเครื่องแห่งมัตติวิเนมัตติปิโกสันดังลามัตติใจพอดีตั้งตอน ที่ให้ต่อกันของมันบอดีไทยหาสีสุดหัวนั้น ซึ่งสะบันใจไปมาโอปัสสะเรสีนังก็พิจารณาหาหมากไม่ ว่ามันก็ใส่ใจว่าจะมีขึ้นมา ถึงบางคำสอนสอนความรู้ผู้แก้วคือไฟดัง ความว่าพุทธในเมตตาความหอมมีแต่ไฟดังแค่นี้ จัง
โมทนาเด้อ นายปริญญาคำสีแก้วผู้ดีอาจหลากได้เงินสิบบาทมาบูชาธรรมในลำมาชาติบริขาดก้องธรรม ขอพลาน้ำเนื้อคู่โพเทศขอให้มมเบี้ยนให้เตาหนีสุทินังมุตเมธานังนิพพานังปรมังสุขังสาธุ
เสียงพระเทศคุณปเวสสันดร ตอนที่นางมาที่ไปรับไปบ้าน หลวงพี่เอ๋ย
อันนี้ก็มาแวะที่วัดบ้านป่าน มาแวะที่วัดบ้านป่าน ตอนนี้ก็อยู่ที่สวนสัตว์
นู่นเป็น สวนสัตว์เพื่อนสวนสัตว์เลย
สวนสัตว์ สวนสัตว์อะไรลูกนี่
ผมวานไดโนเสาร์
ขึ้นขี่ไหม
ที่ได้บ่
พอยานมันเตะ แต่ว่ามีไข่นะลูก แต่ว่าไม่รู้ว่ามันไข่หรือยัง นกกระจอกเทศ ใช่ใช่ใช่ ตัวผู้กับตัวเมีย ทั้งคุณเป็น กระมี่แม่นบ่ลูก เป็นของ จระเข้ไหม เอาลูกอ่ะ เอาพาดบ่าก็ได้ลูกคุมเฉยๆ เมมัน คาปูชิโน่ <laughs>
ต้นนี้ที่จังหวัดม่วงเหรอ
ต้นบักม่วงแอปเปิลบ่ลูก บักม่วงนี่คือแอปเปิลไหม คือจังบักน้ำนม ที่ว่าบ่แม่น บักกะเบา เป็นจะมีปลาโดปลานก นกนี่นกอิหยังลูกนี่ มันมันบินขึ้นแล้วมันก็ลง บินขึ้นแล้วมันก็ลง บินมาจากกัน จากจากสารคาม
บ่แม่น
มาจากสารคามมันห้วยขาข้างไหมลูก
จากหยังก็ มาปากอ่าง
มาจากหนองกัน วิทยาวิทยาลัยครู มหาสารคามราชภัฏไหม มาจากห้วยขาข้างนะ
เอาเลี้ยงสร้าง
<laughs> เพิ่นบินขึ้นแล้วเพิ่นก็ลงคือเก่าบินขึ้นแล้วก็ลง แสดงว่าอยู่หนองอัน วัด ต้องอยู่กับสิหลาย วัดข้างถนนน่ะ เต็มเลย ดำกึบ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะโอ้ อยู่นี่บ่มีสัตว์เลยตัวนี้ลูก
หือ
นี่ไง
เมกหวัง
กวางบ่
อะ
กวางฮ้อนแดด โอ้โหเนี่ย เอ้ยกวาง
ได้เขามันวะ เอาตามันเป็นหยัง
แม่งจ๋อบ่ เอ้ยลูกกวาง
อ๋อเพิ่นสิให้บ่
โอ้โอ้เพิ่นก็สิลิตนเพิ่นเลยบ่ให้ <laughs> ย้านมันตาย <laughs> เพิ่นเห็นดงอ่ะ <laughs> เพิ่นเห็นดงเพิ่นลุกขึ้นเลยเพิ่นย้าน
เนี่ยได้ตัวน้อย
โอ้ตัวนี้น้อยบ่ พ่อย่านหมากัด ย่านหมากัด หมาเพชรบูรณ์กัด โอ้โอ้ <laughs> ถ้าเฮาเข้าไปมันแล่นตามก้นเราได้ลูก มันสิทธิ์เฮาเลย เขามันมันเขามันสิทธิ์เฮา มันเขาแหลมขนาดเลยตัวนี้ เป็นตาย้านวะ
ต้นครับ แบบนี้
ต้นพอเอิ้นแต่ต้นฉัตร ฉัตรเก้าชั้นบ่
ไปเบิ่งกลาง
กลาง
เออ เบิ่งสิ่งกลาง
เบิ่งกิ้งก่า
ฝันดีบ่น้อย บอกกับ
<laughs>
กิ้งก่าสยาม
หลวงพี่พามาดูขี้กระปอมใหญ่ หลวงพี่มาดูขี้กระปอมใหญ่ ตัวบักใหญ่เลย หมดบ่หลายปะโธ่ นั่นนั่นตัวหนึ่ง ตัวหนึ่ง โอ้ กับซาโด่ง ขี้กระปอมกับซาโด่ง ขี้กระปอมยักษ์
เฒ่าแล้วดิ
นี่ตัวบักใหญ่เลยลูก อยู่ที่ขอนไม้นี่ ขอนไม้ตัวบักใหญ่เลย นี่นะหางเพิ่น หางบักยาวเลย หนึ่ง สองสาม สามตัว ตอนนี้พอเห็นสามตัว
ไปผมเบิ่งอันอาจารย์ไทย
<laughs>